เออ ได้เวลาสุ่มกาชาแล้ว ถึงจะมีแค่อ่านก็เถอะนะ จะสุ่มไม่ได้เลย ขอร้อง แต่ก็แค่อ่านอะ ไปเลย เฮ้อ อ่ะ อ่ะ เออ อะไรกันนี่ <coughs> เจ็บคอ เออ นี่มันอะไรกัน หลังจากที่ผมได้รับ เอ่อ ไปรับของมาตะกี้ไม่ได้รับนะ ผมก็จึง ผมก็ว่าจะมาเติมพลังหน่อย เติมพลัง โอ้ยเจ็บคอเลย ความเกลือ เจ็บคอ พอ กรีมัว เกลือ เออ ทำไมต้องได้ตัวเนี้ย ไม่อยากได้เลย